ถ้าเป็นแบบนั้นก็ใช่ แต่จริงๆแล้วเวลากด rank อย่าไปคิดเรื่อง rank คิดว่าเราเล่นเก่งกว่าเดิมไหมมากกว่า มีอะไรที่เราทำได้ดีกว่าเดิมได้บ้าง ถ้าเราไปโฟกัสเรื่องแค่ rank อย่างเดียว rank เท่าเดิมอยู่แล้ว ฝีมือที่ดีขึ้นจะทำให้ rank เราไม่เท่าเดิม แต่ฝีมือเท่าเดิมเราไปโฟกัสแค่ win rate สุดท้ายขึ้นไปก็ลงมาอยู่ดี ต้องเปลี่ยน mindset นะ อ่ะเราดูแบบนี้ ถ้าเรากด tab ตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่าฝั่งตรงข้ามเล่นเมอร์ซี่ คิริโกะโซเจอร์ จังไลฮาร์ดถูกไหมครับ ทีมเราเป็นอาณากับบิกิต สิ่งที่เราต้องโฟกัสตอนนี้ก็คือเล่นในจุดที่ศัตรูรับมือเรายาก เช่น สามแยกตรงนี้ เป็นต้นหรือไม่ก็ตรงกลางตรงนี้ เพื่อที่เราจะสามารถเข้ามุมนี้ได้ เข้ามุมนี้ได้ อันนี้คือเราพลาดตรงที่ว่าเราโดนไล่ โดยที่จุดเนี้ยมันเป็นจุดที่ตัวเราค่อนข้างแข็ง พอเราโดนไล่ปุ๊บโซเจอร์ก็เลยกินพื้นที่ฟรี เพราะเราไปให้ความสำคัญกับข้างหน้าตรง คืออยากให้มองว่าเพื่อนช่วยข้างหน้าเราไปแล้ว แปลว่าเราจะต้องปิดตรงนี้ให้ศัตรูขึ้นไม่ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นค่อยกลับไปช่วยเพื่อน โซเจอร์มันยืนฟรีตรงนั้นอ่ะทำให้แพ้ เพราะว่าเราเหม่อแล้วโดนจังแรดไล่ ถ้าเราไม่โดนจังแรดไล่โซเจอร์จะกินพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ แล้วทีมเราจะสามารถกันตรงนี้ได้ แต่พอเราโดนไล่ปุ๊บมันจบเลย เพราะว่าโซเจอร์เล่นฟรี เมอร์ซี่เล่นฟรี comp ฝั่งตรงข้ามเขาเสียเปรียบเรามากๆเลยนะ เพราะว่าเขาไม่มีตัวรับมือ Genji กับดูมฟิตซอมบ้า แต่พอเราถอยอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะมันก็เลยเข้าทางเขา ผมจะพูดเสมอว่าต่อให้เรากด rank วันละ16 ชั่วโมง แต่เรายังพลาดเรื่องเดิมๆ16 ชั่วโมง แล้วเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำมันคือสิ่งที่พลาด ฝีมือเราก็จะเท่าเดิม ศัตรูเสีย E คิริโก เราถอยไกลไป จริงๆตอนจังหวะถอยอ่ะถอยแบบ ตอนที่ถอยครับถอยเช็คว่าเขาบี้ไหมถูกไหม เนี่ยอย่างอันเนี้ยความผิดพลาดก็คือเราแดดถูกแล้วนะแต่เราไม่ได้มองว่าข้างหน้าสู้ได้ต่อไหมกลายเป็นว่าเราถอยสุดในจังหวะที่เพื่อนต้องสู้ต่อแล้วจริงๆเราสู้ได้เพราะเลือดเต็ม <laughs> เวลาคนชอบถอยชอบติดนิสัยหันหลังถอยกัน คิริโกะไม่มี warp ไม่มี E ลงโทษ ดีครับเก็บยา เมอร์ซี่ต่อ เปิด ulti เนาะตายยากอยู่แล้ว สวย เรามี ulti เบส แสดงว่าเราเดาไปเลยว่าเขามี DPS เหมือนกัน คำถามเราฟันใคร สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เราจะโดน ulti จังแรดเคาน์เตอร์แต่ถามว่าเราแคร์ไหมไม่ควรจะแคร์รู้ไหมว่าเพราะอะไร วิธีการคิดง่ายๆ ulti ที่น่ากลัวที่สุดของฝั่งตรงข้ามคือ ulti อะไรครับ ulti จังแรดครับถ้าเราเปิดเบสเราเปิดเบสเพื่อล่อล้อจังแรดครับ เพื่อให้เพื่อนไม่โดนล้อจังแรด สวยชนะแล้วไม่ต้องเข้าแล้ว ยกตัวอย่างอย่างอันนี้นะ ก็คือไลฮาร์ด โดนเพื่อนเราลุมถูกไหมเราค้ำไม่ให้3คนนี้เล่นได้ แสดงว่าเราจะต้องเข้าไหมไม่ต้องเข้าเพราะตอนนี้เราได้เปรียบแล้วสิ่งที่เราต้องเล่นคือเล่นรอบนอกพอไม่ต้องเข้าไปมากกว่านั้น ค่า2แล้วนะ การันตีชนะ สิ่งที่เราจะต้องพัฒนาเลยก็คือด้วยความที่เราเป็นฝั่งกันถูกไหมครับ เราไม่ควรใช้ ulti ด้วย เราไม่ควรใช้ ulti เล่นเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะมันทำให้ความสามารถในการกันเราจะต่ำลง ถ้าชนะได้อย่างเช่น3-5แล้วศัตรูไม่สามารถเดินได้แล้วเราควรปล่อย ไปเลยดีกว่า เนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อเราเปิด EMP อย่างเงี้ยไม่ควรเลย เราก็ด้วยนาโนเมื่อกี้ก็ด้วยกลายเป็นว่า ฝั่งบุกไม่ต้อง burn skill เราเลยเพราะเรา burn skill ให้เขาเรียบร้อย แสดงว่ามันเป็นเรื่องปกติของ rank นี้แน่ๆเลยเพราะว่าเป็นกันทุกคน เพราะจริงๆแล้ว ถ้าเราเป็นแค่คนเดียวแล้วเพื่อนไม่เป็นแปลว่าเราพลาดแต่ถ้าเราก็เป็นเพื่อนก็เป็นแสดงว่ามันคือธรรมชาติของ rank นี้ สิ่งที่เราควรเรียนรู้ก็คืออย่าเป็นคนแบบนี้แค่นั้นเอง เนี่ย หมดเลย หมด ulti เลย ฝั่งบุกไม่ได้ใช้ ulti เลยแม้แต่ ulti เดียวฝั่งกันใช้หมด5 ulti เท่ากับว่า fight หน้าศัตรูมี4 ulti ไม่ดิมี5 ulti แต่ฝั่งกันไม่มี ulti ไว้กัน เห็นข้อผิดพลาดไหมเอ่ยชัด ชัดแจ่มเลย <laughs> แบบ ไม่มีชัดไปกว่านี้แล้ว เท่ากับว่าวิธีการเล่นของฝั่งกันในตอนนี้คืออะไรในกรณีที่ฝั่งกันใช้ ulti เปลืองเราจะต้องเล่นโดยการวิ่งไปฆ่าศัตรูที่หน้าบ้านศัตรูก่อนที่ศัตรูจะกด ulti ที่ปลาย point ไม่งั้น เราจะ สู้ไม่ได้เพราะว่าเราโดน ulti ที่ point ยัดใส่แล้วกันไม่ได้ซึ่งผมเดาได้เลยว่า fight หน้ากันไม่ได้ เนื่องจากโดนยัด ulti ทั้งทีม มันไม่มีทางอยู่แล้วอะเพราะว่าทีมเราตาย แล้วก็ศัตรูดันรถฟรีแล้วเขาก็ได้พื้นที่แล้วด้วยเราจะไปปิดหน้าบ้านเขาก็ ไม่มีทาง เพราะว่าปกติการปิดหน้าบ้านคือการที่เรา อยู่กัน5คนครบแล้วศัตรูไม่ตายไอ้ศัตรูตายรอเกิด ปัญหาสามัญประจำบ้าน อ๋อ Genji Overwatch Classic สามารถกระโดดไต่กำแพงได้3รอบนะ วิธีการกระโดดไต่กำแพงก็คือ กระโดด double jump ไต่กำแพงแล้วก็กระโดดได้อีกรอบหนึ่งก็คือกระโดดได้3รอบ แล้วใครไม่เคยเล่น Genji Overwatch 1ลองเล่นดูนะเปิด base นาน8วิกระโดด triple jump ได้ เนี่ยสมมติ double jump จึ๊กจึ๊กไต่กำแพงแล้วพอไต่กำแพงเสร็จสามารถกระโดดได้กดกระโดดได้อีกรอบนึงจึ๊ก โคตรผิว dash ติดพิษไม่มีหรอ dash ติดพิษมันเป็น closed beta ไม่ได้อยู่ใน patch Classic patch Classic ไม่มี dash ติดพิษ dash ติดพิษมันโอ้โห สมัยไหนวะน่ะ สมัยเกมยังไม่เปิดเลย เหมือนบาชั่นแปลงร่างแล้วมีโล่อะนั่นก็คือสมัยเกมยังไม่เปิดนะอันนั้นมัน closed beta นุ่น ฟันแล้วเลือดไหลมีไหมไม่มีนั่นมัน Junker Queen fight นี้แพ้ไม่เป็นไรนะเพราะว่าแพ้โดยการ burn ulti ศัตรูแล้ว fight หน้าเราจะได้เปรียบ fight นี้เลยไม่ซีเรียสมาก ศัตรูเปิด Soldier กด E คิริโกะไปแล้ว เปิด base เพื่อพลิกสถานการณ์ สวย เป็นคนเปิด base ไม่ค่อยงกนะแต่แลกมากับการที่เปิด base ในจังหวะที่ไม่ควรเปิดนั่นเอง อุ้ยไฟนี้ไม่ควรเข้านะรู้ไหมว่าเพราะอะไร เพราะพื้นที่ที่ดีที่สุดของฝั่งกันคือพื้นที่ตรงนี้ จุดเนี้ยเราเล่นเพื่อเก็บ ulti กับล่อ skill ศัตรูเท่านั้นเองก็คือเนี่ยเล่นอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็ dash กลับ ถูกไหม เพราะว่าเราจะได้ไปเล่นตรงนี้ตรงจุดที่ศัตรูเนี่ยเข้า ต้องเข้าใกล้เราแล้วเราสามารถ dash แล้วถึงแผงหลังเขาได้เลย แต่เราดันไป dash แล้วถึงแค่แผงหน้าเขาแล้วปล่อยแผงหลังเขาเล่นฟรีเพราะเราเลือกเล่นในที่ที่ฝั่งกันไม่ได้เปรียบขนาดนั้นเราก็เลยเข้าปุ๊บออกปั๊บ มีปัญหาเรื่องการใช้ map นั่นเอง ก็เลยกลายเป็นว่าเขารู้แล้วว่าดูไม่มีต่อยไม่มีชิปถูกไหม Genji ไม่มี dash ไม่มีสะท้อนต้องถอยเขาก็กินพื้นที่ทันทีฝั่งตรงข้าม ไลฮาร์ดมีไอเดียในการเล่นที่ดีนะ เพราะเขารู้ว่าเราต้องถอยอยู่แล้วเขาเลยดัน ในจังหวะนี้ไม่ควรไปเลยคิดแบบนี้สิไลฮาร์ดเดินมากลางโล่อย่างเงี้ยยังไงโซเจอร์กับจังแรดก็ต้องเดินมายิงตรงนี้ถูกไหมเท่ากับว่าเรา dash ยังไงก็ถึงแผงหลังแต่อันเนี้ย เราออกไปหาเขาเรา dash ไปนี่กลายเป็นว่าเขาก็แค่ถอยแล้วเขาก็ยิงสวนแล้วเราก็ตาย เห็นไหมเป็นอย่างที่ผมบอกไหมเรา dash ไปแล้วเขาถอยสุดท้าย เป็น ต้องแก้ปัญหาด้วย beat เพราะว่าได้มั่ว ถ้าเราดูโอกับดูมนะ ไม่รู้ว่าดูโอกันหรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกว่าเล่นจังหวะเดียวกันบ่อยมาก ถ้าเราดูโอกับดูมนะ เราควรจะไป แก้วิธีการคิดในการเล่นฝั่งกันนะครับต่อให้เราเป็น comp ล้วงเราก็ต้องเลือกพื้นที่เล่นให้เราเล่นง่ายอยู่ดี เราไม่จำเป็นต้องพยายามขนาดนี้กดโซโล่เอา มันลำบากไปอ่ะอย่างที่ผมบอก พื้นที่มันกว้างเกินไปเราบังคับให้ศัตรูมาเล่นแคบๆแล้วเรา dive เขาง่ายๆดี เราถึง dive ใครไม่ตายเพราะว่าเราเลือก dive ผิดครับ ulti แอคโคถือว่าเป็น ulti ใหญ่ไหมเป็น ulti เล็กครับเก็บง่าย ใช้เปิดไฟได้ burn skill ศัตรูได้ ต้องไปทำการบ้านเรื่องการเล่นฝั่งกัน เรื่องนี้เรื่องใหญ่ เรื่องนี้เรื่องใหญ่ ulti แคสถือว่าใหญ่ไหมเป็น ulti เล็ก แต่ปัจจุบันนับว่าเป็น ulti ใหญ่ได้นะเพราะว่าสามารถ counter ulti จูโน่ที่เป็น ulti ใหญ่ได้ สวัสดีปูเป้จ้าด้วยครับสวัสดีครับ จุดนี้เป็นจุดที่ฝั่งกันเก่งเพราะว่าศัตรูต้องเข้าใกล้ฝั่งกันเนาะ เพราะนั้นเราเข้าถูก แต่ไม่ควรไปต่อแล้วเพราะเราชนะแล้ว แต่ผมรู้ว่า ยังไงเราก็เข้าทำไมถึงพูดว่าไม่ต้องไปต่อแล้วเพราะรู้ว่าเดี๋ยวจะเข้าไปต่อ จิตวิญญาณแรงแพท ไม่มีทางปฏิเสธได้ เมื่อได้เปรียบแล้ว ฉันไม่สนฉันจะเล่น นี่แหละ ถ้าฝึกเรื่องการแบบว่าถ้าฝึกเรื่องนี้ได้นะแบบว่าเล่นฝั่งกันได้เปรียบปุ๊บเท่ากับพอ จะเล่นฝั่งกัน จะออกจากแรงแพทง่ายกว่านี้เยอะเลย พอไฟเมื่อกี้คือชนะแต่กลายเป็นแพ้ซะงั้น เดี๋ยวเกมมันไม่สนุกไงเดี๋ยวไม่สูสีเดี๋ยวไม่สูสี ไปกันต่อคำเนี้ยไปกันต่อ ไฟนี้เล่นดีนะครับ คือเข้าหาแผงหลัง ที่แบบรับมือเราไม่ได้ในจังหวะที่เพื่อนพร้อมเล่นพอดี แต่ว่าศัตรูมี ulti เยอะกว่าเรามากไปหน่อยเราก็เลยเสียเปรียบ อันนี้เป็นเรื่องของ ulti ด้วยไฟนี้ Replay เนี่ยไม่อยากแก้เรื่องอะไรเลยนะฝั่งกันอะเพราะว่า mechanic เราก็เพียงพออยู่แล้วดาวกระจายดี dash ระยะโอเคมีแค่เรื่องการใช้ map กับการใช้ความได้เปรียบให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่แบบ ทำให้เราไม่สามารถกันได้ ประมาณ3เรื่องเนี้ยเรื่องใหญ่สุดแล้ว ทีนี้มาดูว่าฝั่งบุกทำไมตีไม่แตก ผมเดาเลยนะเรื่อง ulti ชัวร์ไม่ก็เรื่องการใช้ map เพราะส่วนใหญ่ rank Plat จะมีไม่กี่ปัญหาก็คือสู้ในที่ที่ไม่ควรสู้ใช้ ulti ในจังหวะที่ไม่ควรใช้ แล้วทำให้เสียเปรียบ กินพื้นที่ฝั่งซ้ายเคลียร์พื้นที่ฝั่งซ้ายก่อนอ่ะเคลียร์ได้แล้วยืนมาเก็บ ulti เจอกันพรุ่งนี้ครับน้องมิว เอ้ยเจอกันเมื่อวานไอเจอกันเมื่อลืน The day after tomorrow อ่ะ see you the day after tomorrow พรุ่งนี้ไม่มาพรุ่งนี้ไม่มาพรุ่งนี้ไปทำงาน เคลียร์พื้นที่ข้างบนแล้วเพื่อนเข้าเราเข้าพร้อมเพื่อนโอเค timing ดีครับ ไม่มีปัญหา timing ไม่มีปัญหาอันนี้โดนฟิตแค่โดนกับดักทางแรดเลยตาย จริงๆเสียดายนะแอบเสียดายตรงที่ว่า ตอนที่ฆ่าอาณาได้ ตอนเนี้ยอยากให้รู้ว่าแท้งฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีฮิลไม่พอ เราสามารถกระโดดขึ้นตรงเนี้ยแล้วป่วนตรงนี้ได้แล้วให้ไลฮาร์ดโดนเพื่อนเราลุมได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องถอยเลย ขอย้อนดูอีกรอบหนึ่ง Reaper เข้า Reaper กด shift ออก Doom เข้า ดึงถอยกินพื้นที่ซ้ายบน Doom โดน sleep Reinhardt pin เราเข้าหลังเขา เข้าถึงอาณาขวด dash ผ้าไม่เป็นไร คิริโกะตายเพราะศัตรูมี ulti เยอะกว่าศัตรูได้เปรียบเพราะมี ulti ไลฮาร์ด Tracer Neon Street จะวนกลับมาขายไหมวนกลับมาแน่นอนเป็น skin ไม่ rare แต่มันเพิ่งขายไปไม่นานมานี้ไม่ใช่เหรอถ้ารอก็รอนานหน่อยนะ ศัตรูได้เปรียบเพราะมี ulti ครับ fight นี้เขาเปิด Mercy เปิด nano เราเลยเสียเปรียบเนาะ fight ที่แล้วเขาได้เปรียบเพราะเขาเปิด Shatter ปัญหาตาเนี่ยที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยฝั่งบุกอ่ะก็คือ Reaper เข้า Reaper ออก Doom เข้าจังหวะ Reaper ออก มันจะเป็นปัญหาเนี่ยคือ3คนเนี่ยไม่ค่อย sync กัน แล้วมันทำให้การทำ damage อ่ะมัน ครึ่งครึ่งกลางๆไปหมดเลยอ่ะ ยกตัวอย่างอย่าง fight นี้ก็ได้อ่ะ fight นี้เป็น fight ที่แบบชัดมากเลยนะ ก็คือ Reaper warp ขึ้นถูกไหม Doom เข้าพร้อมจังหวะ Reaper Genji อ่ะกินพื้นที่แล้ว หลังจากนั้นเขากดนาโนสวนเพราะว่าเขาเสียพื้นที่จริงๆตอนเนี้ยฝั่งบุกอ่ะก็แค่ รอไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าเขากดนาโนก็แค่รอไม่ต้องสู้ แล้วอยู่ๆก็เข้าไป ตอนนี้เขาเปิด ulti แล้วก็ตาย แล้ว Reaper เข้าในจังหวะที่ Doom ถอยถูกไหม Doom เห็นอย่างนั้น Doom ก็เลยแบบอยากเข้าด้วยเพราะว่าในเพื่อนก็เข้าแล้วเราต้องเข้าพร้อมเพื่อนกลายเป็นว่าเรายังไม่พร้อมเข้าแต่เพื่อนเข้าไปแล้วอ่ะ Doom เข้าเรายังไม่พร้อมเข้าถูกไหม หลังจากนั้น Doom ถอย Doom ต้องถอยแล้วเพราะ Doom โดนเราเข้าในจังหวะที่ Doom ถอย เนี่ยคือเรื่องความไม่ซิงก์กันของแผงหน้าที่มีปัญหาในตานี้ที่มันทำให้บุกไม่เข้า
Let's kick this off. Draw strength from nature. Why isn't the payload moving?
ใกล้พักอย่างใกล้แล้วจบ replay นี้ก็ไปแล้วครับไปซ้อมทีมพาราบอกต่อ เราฆ่าจังแรดให้เพื่อนใช่ไหมเพื่อนข้างหลังชะลอรอจังแรดพัง รีเปอร์เข้า สวัสดีเมลด้วยครับ รีเปอร์เนี่ยคือตัวปัญหาของทีมเราเลยนะชอบเข้าในจังหวะที่เพื่อนไม่พร้อมจะเข้าเยอะมากๆ
A simple victory.
<laughs> เราเปิด base combo กับ ulti อีลาลี่แต่มี ulti คิริโกะด้วย ข่าวร้ายครับเราชนะ fight นี้ แต่ทำไมเป็นข่าวร้าย เพราะ fight หน้าเราแพ้ครับ fight หน้าเขามี Shatter Soldier Mercy และกำลังจะมี nano อีก fight หนึ่ง เกมนี้เราได้แพ้ไปแล้วครับ fight นี้คือเหตุผลที่ทำให้เราแพ้ map นี้ fight นี้ fight เดียวเลย คือเหตุผลที่ทำให้เราแพ้ map นี้ replay เนี่ย ที่เราแพ้เนี่ยมีอยู่2ปัญหา คือ ทีมเราบริหาร ulti ไม่ดี จังหวะการเล่นของแผงหน้า เล่นในพื้นที่ที่ไม่ควรเล่นเยอะไปกับเล่นจังหวะไม่ sync กันเยอะเกินไป คำถาม ถ้าสมมติเรารู้ว่า ทีมเราพลาดทำอะไรแบบนี้ไปแล้ว แล้วเราชนะไฟนี้เราควรทำอะไร ง่ายๆเลย ไฟหน้าเราต้องวิ่งไปดักฆ่าศัตรูที่หน้าบ้านแล้วให้ตัวของอีลาลี่หรือคิริโกะดันรถคนเดียวแล้วส่งทุกคนเดินไปอยู่ข้างหน้าไปแอบซุ่มแล้วเตรียมดักฆ่าศัตรู เพราะถ้าเกิดเราทุกคนยืนรถหมดเลยแล้วรอรถมาเจอกันตรงนี้ โดน Shatter ตายหมด อย่างน้อยคนที่ยืนอยู่บนรถจะโดน Shatter ตาย 100% โอ้แต่ผมมีข่าวดีก็คือศัตรูดันเปิด ulti จังแรดกับเปิด ulti Soldier ไปแล้ว แปลว่ามีแค่ Shatter อย่างเงี้ยชนะได้เพราะอะไรเพราะว่าโดน Shatter ไม่ได้หมายความว่าแพ้เพราะว่าคนที่โดนคือลามาต้าลามาต้าสามารถยื้อตัวเองได้เพราะมีอานากับอีลาลี่ช่วยไอคิริโกะช่วย ทีนี้คำถามคือช่วยได้ไหม <laughs> ช่วยได้ไหมแต่ถ้าจะให้ดีคือเรารู้ว่าเราไม่มี ulti เท่าเขาสิ่งที่ควรทำมากที่สุดคือดักฆ่าคนหนึ่ง อย่างน้อยสร้างความได้เปรียบจากการที่มีจำนวนคนให้มากกว่า1คน จะมีโอกาสชนะมากขึ้น แต่ผมเห็นตัวปัญหาอีกแล้ว ตัวปัญหาตัวเนี้ย เป็นตัวใหญ่มากๆเพราะอะไรเพราะว่า เราก็อ้อม เขาก็อ้อม ผลที่ตามมาคือข้างหน้าความสามารถในการกดดันข้างหน้าเลยต่ำลงพอความสามารถในการกดดันข้างหน้าต่ำลง ทีมเขาสามารถกินพื้นที่ด้านหน้าได้ง่ายขึ้นแล้วเรามาดูกัน เห็นไหมไปแล้วรีเปอร์ไปก่อนเพื่อนเสมอ อยากจะแบกตลอดเวลาแล้วทีนี้เราแอบด้วยนะแล้วเราแอบในจังหวะที่ลามาต้าต้องปะทะแล้วไม่มีคนช่วยลามาต้าเราไม่เดินเกมด้วยจังหวะนี้ ก็เลยกลายเป็นว่า แพ้ไฟนี้โดยอัตโนมัติ ไม่บินเฉยเมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่หมุนเลย อย่างที่ผมบอกมาโดน Shatter พังเลย นะ ลองฝึกเล่น Genji ให้ sync กับจังหวะแทงดูครับเพราะอย่างตาเนี่ยเราไม่ค่อย sync กับแทงเท่าไหร่พอแทงเล่นปุ๊บเราจะช้ากว่าแทงประมาณ2วิ3วิตลอด แล้วมันทำให้แทงต้องเล่นโดยที่ไม่มีเราช่วยเยอะไป DPS ในโอวัตน่าสงสารก็คือ DPS ต้องการให้แทงสร้างพื้นที่ แต่ DPS ไม่สามารถทำอะไรมากไปกว่าเล่นกับแทงได้ ถ้าจะเล่นแยกกับแทงต้องมีคนหนึ่งเล่นกับแทง ยกตัวอย่างเช่น Reaper อยู่กับถ้าตานี้นะถ้า Reaper อยู่กับแทงเราเล่นแยกได้ถ้า เราเล่นกับแทงถ้าแยก Reaper แยกไม่เล่นกับแทงเราต้องเล่นกับแทง แล้วผมเล่น sync กับแทงไหมไม่ครับน้องกัน สวยมาก จะมีโอกาสชนะอยู่นะเนี่ยเพราะ ulti ลามาต้าจะมา โอเคนี่เลยปัญหาเลยคือนี่เลยเราเข้าหาศัตรูในจังหวะที่ ลามาต้าไม่พร้อมผลที่ตามมาก็คือเดี๋ยว fight เนี่ยเราจะต้อง dash ออก ใช่เราจะต้อง dash ออก แล้วเราต้องรอให้เพื่อน พร้อมเล่น ทีนี้ เรากลัวว่าจะไม่มีคนแตะ point เราเลยแตะ point ให้เพื่อน ไม่แต่เพื่อนแตะแล้วเห็นไหมเพื่อนเข้าแล้วถูกไหมถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าเราต้องเข้าเพราะเราต้องสร้างสถานการณ์ให้เกิดความวุ่นวายกับศัตรูพร้อมกันทั้งสองด้านเพราะเราอยู่ด้านหลังศัตรูแล้วเห็นไหมเนี่ยหนึ่ง ด้านหน้ามาแล้วแสดงว่าตอนนี้ด้านหลังต้องมาทันที พึบ พอดีเป๊ะอย่างเงี้ยดีครับ แต่ตานี้มันน่าจะแพ้เพราะ nano boost กับ ulti เมอร์ซี่ที่ทำให้ทีมเราสู้ทีมเขาไม่ได้ น่าจะเป็นปัญหานี้มากกว่า fight นี้เล่นดีมากเลยนะเข้าจังหวะพร้อมแทงแล้วจากเดิมที่ไม่พร้อม ให้เทคนิคฮัสกี้แบบนี้ก็คือฮัสกี้จะต้องดูว่าแท้งปะทะเมื่อไหร่ถ้าแท้งปะทะตอนนั้นเราจะต้องเข้าหาศัตรูพอดีกับที่แท้งเข้าพอดีจะเข้าข้างหลังก็ได้จะเข้าข้างหน้าก็ได้แต่ต้องใช้ประโยชน์จากการที่แท้งชน กับฝั่งตรงข้าม อย่าไปคิดจังหวะเองก็ได้ครับใช้แท้งเป็นตัวตัดสินใจไม่ว่าจะแท้งเขาหรือแท้งเราก็ได้นะ จุดนั้นจะเป็นจุดที่ทำให้เราตัดสินใจได้ว่าเราควรเข้าหรือไม่ควรเข้า อย่างเนี้ยเข้าถูกเพราะว่าแท้งชนกันพอดีแล้วเราเข้า ทำให้อาณาเนี่ย ไม่สามารถช่วยไลฮาร์ดได้ แล้วโซเจอร์ก็ต้องหันมาสนใจเราแล้วกดดันเรามาต้านเราได้น้อย เอ๊ะ ก็ชนะนี่ไฟเนี้ย อ๋อเขาชุบไลฮาร์ดเหรอ แต่ไฟนี้เล่นดีมากเลยนะ ในหลายๆไฟที่ผ่านมาไฟนี้คือไฟที่เล่นถูกที่สุดแล้วนะ
وريهم قوتك.
เจอ ulti นี้ระเบิดไปเลย แพ้พอนติ ไฟเนี่ยเป็นไฟที่เล่นถูกที่สุดแล้ว แต่แพ้เพราะ ulti อย่างที่ผมบอก ไปแพ้เรื่อง ulti ตลอดเลย replay เนี่ยแพ้เรื่อง ulti ทั้งนั้น กับเรื่องแบบว่า ฆ่าเขา3-5แต่เราพยายามมากเกินไปเพราะว่าเราเป็นฝั่งกันเราควรจะแค่กันพื้นที่พอ แต่เราถลำลึกแล้วก็ตายฟรีแล้วก็ปล่อยให้ฝั่งกันกลับมาชนะทั้งที่ฝั่ง ปล่อยให้ฝั่งบุกกลับมาชนะที่ทั้งที่ฝั่งกันชนะไปแล้ว replay นี้เลยต้องแก้เรื่องอะไรบ้าง replay นี้เลยต้องแก้เรื่อง การเล่นฝั่งกัน ที่เหมือนฝั่งกัน อย่าเล่นฝั่งกันเหมือนฝั่งบุก แล้วก็ การเล่นฝั่งบุกโดยที่บริหาร skill กับเล่นให้เข้ากับจังหวะแท้งมากขึ้น แล้วก็พอเราเล่นฝั่งกันเราต้องเข้าใจเรื่องการบริหาร skill อย่างน้อยเพื่อนไม่เข้าใจแต่เราต้องเข้าใจของตัวเองครับ อย่างเช่นชนะไปแล้ว3-5ก็ ไม่ควรที่จะเสีย ulti ในจังหวะที่ไม่ควรเสีย ฝั่งกันมันจะได้กันได้มากขึ้น ฝั่งบุก ฝั่งบุกก็มีปัญหาเรื่องใช้ ulti ด้วยนะก็คือ แต่จริงๆมันไม่ใช่ความผิดเราอะ ตอนฝั่งบุกอะ เพราะว่าเพื่อนก็หวังดีไอเราก็หวังดีเพราะว่าเราก็เปิดติดีนะผมไม่ได้บอกว่าเราเปิดติแย่นะ เพราะเราต้องเปิดอยู่แล้ว แต่ว่าเพื่อนแล้วก็คิดเหมือนเราเหมือนกันก็เลยมันก็เลยพร้อมเพรียงกันไปหน่อยสามัคคีชุมนุมไปเลย